น้ำมันใช้ได้ ถ้ามันจมดิ่งไปเงี้ยใช้ไม่ได้
อ๋อเนี่ยนะ อ๋อต้องให้ลอย
ต้องใส่ไปต้องให้ลอยขึ้นมา
นี่คือการเทสน้ำมัน
ครับ
การทอดหมูแผ่น
แค่นี้สีเปลี่ยนปุ๊บรอขึ้นเลย
อืม
นานไม่ได้นานถ้าให้เหลืองในนี้จะไหม้เลย เราต้องแกะให้มันนั่นแตก เพราะถ้าซ้อนกันมันจะไม่สุก
นี่ก็ประมาณไม่กี่วิเอง น่าจะ 30วิก็
เต็มที่ก็6 วิ
อ๋อ6วิก็คือตักขึ้นเลย
6-7 วิครับ
อ๋อ
คือน้ำมันมันจะได้ที่แล้วนะ
ใช่ได้ที่แล้วครับ
พอเราใส่ไป6-7 วิเราก็ขึ้นได้เลย
ใช่ ถ้านานกว่านั้น
อ๋อไม่
ออกมาดำ ไม่
ทอดนานไม่ได้ถ้าทอดนานไหม้เลย
ไม่เลยครับ อันนี้แสดงว่าหมูมันหนาก็นานหน่อย ต้องดูที่หมูด้วย ดูสีมันเปลี่ยนเนี่ย
อืม
สีมันจะเปลี่ยน
พอสีเริ่มเปลี่ยนก็ขึ้นได้
เอาขึ้นได้ เด็ดน้ำมันให้มันอม สีจะเปลี่ยน แล้วกรอบแล้ว
พอเอาขึ้นมาแล้วเราก็ต้องมาจับแยกนะ
ครับ เพื่อให้มันเย็น
อ๋อ
ไม่งั้นมันจะอมน้ำมัน ต้องจับแยกให้มันเย็นมันจะกรอบ
กระบี่มือหนึ่งนี่ตะลิ่ว ตะลิ่วมือหนึ่ง
นี่ที่มันเป็นสีนี่คือหมูซ้อนกัน
อ๋อ
มันซ้อนกันไม่แตกเนี่ยอย่างเงี้ย แต่สุก
ยิ่งเสาร์อาทิตย์ยิ่งคนเยอะเลย
ที่ไม่ได้ทอดแต่เช้าเลยไม่ทันเลยกรอบ
ใครอยากมีอาชีพก็มาที่ร้าน พี่ญาคนรุมนะครับ ซื้อหมูทอด ซื้อหมูแผ่นแบบนี้มาทอด
เฮ้ยกรอบจริงว่ะ
เป็นอีกอาชีพหนึ่งนะครับที่ สามารถ
เออ
หาเงินได้เลย
ปล่อยแล้วลอยขึ้นมาเนี่ย ปล่อยแล้วจมไปเล็กขึ้นนี่ยัง ไม่ได้เลย ไม่ได้ เฮ้ยปิดแก๊ส
โอ้ยปิดแก๊ส
ปิดทางเรา
โอ้ย
ปิดก่อนปิดก่อน
เปิดปิดทางเลย
มันยิ้มยิ้มอย่างไร
ประมาณ
ประมาณ
อยู่ที่หมูหนาหมูบาง แต่หมูบางก็ต้องเอาขึ้นไวกว่านี้ อันนี้หมูหนา แค่นี้ก็เกรียมแล้วเนี่ย
ใช่
นานไป
เริ่มเกลียม
เฮ้ยมึงแกะดูให้ดีก่อนนะ ไม่เปล่า
เขย่าให้น้ำมันเล็กน้อย แป๊บเดียวหมดกระด้งแป๊บเดียวหมดกระด้ง
หมูมันซ้อนกัน
สีมันก็จะออกคนละแบบอะนะ
ใช่ครับ
จะรู้ได้เลย